IMF คืออะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาพูดถึงกองทุนระหว่างประเทศหรือว่า IMF ค่ะ โดยความเป็นมาและความสำคัญของ IMF หรือว่า International Monetary Fund ก่อตั้งอยู่ที่วอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยมีการประชุมจาก United Nations and Financial Conference ค่ะ โดยการประชุมนี้นะคะได้ทำข้อตกลงที่ชื่อว่า Bretton Woods Agreement ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2488 ค่ะ โดยปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 190 ประเทศค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นข้อตกลงว่าด้วยกองเงินทุนระหว่างประเทศค่ะกำหนดให้กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะทำหน้าที่สนับสนุนดุลการเงินระหว่างประเทศค่ะ โดยสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศให้ขยายตัวอย่างสมดุลมากขึ้น เสริมสร้างเสถียรภาพอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศค่ะ สนับสนุนการจัดตั้งระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ และให้ความช่วยเหลือทางการเงินให้แก่ประเทศสมาชิกค่ะ ที่ประสบปัญหาดุลการชำระเงินค่ะ
ต่อมาในหน้าที่ของ IMF คือการสนับสนุนความร่วมมือการเงินระหว่างประเทศ สนับสนุนให้การค้าขยายตัวอย่างสมดุล สร้างเสถียรภาพ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรา สนับสนุนให้จัดตั้งระบบการชำระเงินแล้วก็ให้ความช่วยเหลือการเงินแก่ประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหา ดุลการชำระเงิน
IMF มีบทบาทในการดูแลเศรษฐกิจ ทั้งการให้ความช่วยเหลือด้านการเงิน แล้วก็ทางวิชาการ เพื่อให้ระบบการเงินมีเสถียรภาพ ที่ประเทศที่ประสบปัญหาดุลการชำระเงินเพื่อช่วยฟื้นฟูให้เจริญทางเศรษฐกิจ โดยจะให้กู้เงินเพื่อแก้ปัญหาในระยะสั้น มีข้อแตกต่างกับธนาคารโลก เพราะ IMF ให้กู้ระยะสั้นแต่ธนาคารโลกกู้ระยะยาว
ประเทศไทยมีบทบาทเกี่ยวข้องกับ IMF คือ การเข้าร่วมเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2492 ซึ่งการดำเนินเศรษฐกิจของไทยที่ผ่านมา ต้องพึ่งพิงต่างประเทศอยู่มาก ส่งผลให้ประเทศไทยมีหลายปัจจัย ที่สามารถเข้ามากระทบโดยประเทศได้รับการช่วยเหลือจาก IMF ทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาดูว่า IMF เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือประเทศไทยยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกนะคะ IMF เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือประเทศไทยเมื่อเกิดวิกฤตสภาวะต้มยำกุ้งนะคะ ซึ่งสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ประเทศไทยตรึงค่าเงินบาทไว้ที่ 25 บาทกับ 1 ดอลลาร์ โดยที่ค่าเงินเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงตามอุปสงค์อุปทาน แต่พอเราไปตรึงค่าเงินบาทไว้เนี่ยวันที่เราปล่อยให้ค่าเงินลอยตัวนะคะ คนไทยเนี่ยก็เกิดติดหนี้จากต่างประเทศมากขึ้น รวมถึงรัฐบาลนะคะที่หากองทุนมาสำรองตรงนี้ไว้ทำให้ ติดหนี้จากต่างประเทศมากขึ้นนะคะทำให้ณเวลานั้นน่ะทุกอย่างเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยนะคะล่มแล้วก็พังไม่เป็นท่าเลยจน IMF เนี่ยได้เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือประเทศไทย โดยให้ข้อกำหนดทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกเนี่ย IMF เนี่ยกำหนดให้รัฐบาลนะคะต้องพับทุกโครงการเกี่ยวกับประเทศไทยไว้ก่อน 2 ก็คือลดเงินสนับสนุนรัฐวิสาหกิจลง ส่วน 3 นะคะก็คือการที่ให้ประเทศไทยเนี่ยมีเงินสำรองระหว่างประเทศไว้ ส่วน 4 นะคะก็คือการที่ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามามีอำนาจในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย จนพุทธศักราช 2540 ประเทศไทยได้ใช้หนี้ IMF จนหมดไม่มีเหลือแล้ว